ไปเจ้า
เร็ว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  อู้อู้
ว้าวว้าว
อู้ มุดแล้วมุดเลย
โอ้โห
อุ้ย
มุดหรือโดน
มาทางนี้แล้ว
ระวังนะระวังนะ
แลนตำ
สวัสดีค่ะทุกคน
อันตราย
วันนี้เรา
โอ้ แลนตำนะเอิ๊กนะ
มา
อันตรายถึงชีวิตอ้า
มาสูบบ่อปลากันนะดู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 โอ้ยโอ้ย
อ้า
ระวังเงียงเด้อ
วันนี้เราสูบบ่อปลากันนะคะ
อู้ปลากายปลากาย
ปลากายปลากาย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันตรายถึงชีวิต
อันตรายถึงชีวิต
ไปไป ไปไป
โอ้โห
โอ้โอ้
อุ้ย ตัวใหญ่มากเลย
โอ้
เอาตองไก่ตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยว
ลาบเหนียวลาบเหนียว
รอบเดียวค่อยๆไป เอียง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 ลงเอียงลง
สวัสดีครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
วันนี้
โอ้
อู้
ครัวสากใหญ่ Channel เราจะ มาสูบบ่อปลานะครับ เบิ่งเอารถไหลบ่ไหล
อู้
วัวไปยังวะไปยังวะ
อู้ อู้
เอา
นี่เรามากินไก่ครับ
อุ้ย
อู้ ระวังระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินไม้กินไม้
มีแต่ปลาไก่
อัดโค้งมาแล้ว
มีแต่ปลาตองไก่
ท่วงไม่ได้ขึ้นตรง อู้
ดู
โอ้
หู
ดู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 
ไปวะเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เบาเบาเบา
เนี่ยปลาตองไก่เนี่ย
คุณไปอีกคุณมาค่ะมาหาข่อยอีก กินมันเครื่องเนี่ยเข้ามาเข้ามา
โน่นโน่นปลาบึกปลาอะไรน่ะ
ไอเออุ่นเอาเตะน้ำเตะน้ำมันเขาเออ
เออเออเออ ระวังระวัง
นั่นนั่นน่ะ
ระวังระวังระวัง ช่วงนี้ระวัง
โอ้โห
มานี่ว่าอุ้ย
โอ้
ดูดู
มีตัวใหญ่ครับมีตัวใหญ่ครับ
ดูกัน
โอ้โห
อันนี้เป็นบ่อบ่อปลาธรรมชาติใช่ไหม
อู้
ขึ้นขึ้น
เลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ
โหอย่างเยอะเลย
หนึ่งปีรวมญาติก็สูบครั้งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดูนะ ดูนะ
เฮ้ย
อินเตอร์เห็นไหมอินเตอร์
มันตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ย
อินเตอร์งงเลย
ทุกคน
เฮ้ย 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 น่าจะสี่โลได้ตัวนั้นน่ะ
คุณบอก
ปลาอะไรคะ
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึก
ดึงตีนมา
ปลาบึกตัวสี่โล
ก็เอาเอาเอาไม้ใกล้
ทุกคน
อู้
ดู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  เห็นไหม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 
เอาเอาคันมันอะกวดกวดเขากวดกวดแถวๆนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะโชว์ตัวนะ
เดี๋ยว
นะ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 จับด้วยนะนะจับด้วย เออเชื่อ
จ้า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 
fish fish fish
เอานั่ง
ว้าวเลย
นั่งลงเออ
โอ
โอ้
รอลุ้นร้อลุ้นรอลุ้น
โอ้โอ
โอ้โหหางปลาเลยนี่
้ ดู fish fish ว้าวว้าว
จับจับจับอินเตอร์ไว้นัดนัดลงมาไล่นี่ดินี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
เดี๋ยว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 
ให้นะลงไปไล่ <laughs> ลื่นดิ
อัดอัดไปเราอัด
ไปไปไป
ดูดิดูสันหลังไม่ปลาเลยเนี่ย
ตายคนขึ้นบ่ได้
เอาชิ้นส่วนได้เลย
พี่ติว
โอ้
พี่ติวถอดเสื้อสิลูก
นี่นี่ป่าอยู่นี่นี่
อู้กุ้งไหม
แต่ แต่ปลามตัวใหญ่มันอันตรายนะ
โอ้ยปลานิน
กุ้งไหม
กุ้งกุ้งตัวตัวใหญ่นะ
อืมกุ้งนี่ตัวงาม
อินเตอร์ลงมาไล่ปลาเลย
เอาไว้ตรงไหนอะแม่
นี่อาจูนี่เต็มเลยนี่
เดี๋ยว ช้าช้าช้า
กางเกงไม่ต้องถอดใช่ไหม
ช้าช้าช้าเรียบงาม
ถอด
เอาไปดี เอาไปดี เอาไปดี
มาดึงนี่ออกนี่เนี่ย
เอาไปดี
อืมถอดกางเกงก็ถอด
มันเกมมาดิเตอร์
นี่เดี๋ยวคนจะลง
อู้ อู้
ไม่ลงหรอกลูก หัวขมำไปเดี๋ยว
อะไรวะ
ไปยังไปยัง
แค่แค่
ปลาแคร์บ่
แค่น้อยนี่ละ อู้ บ่ติดเลยมุดเลย
ไปยัง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลาบึกปลาบึก
แล้วไอ้ตะขอเล็กๆมันหายไปไหนวะ
นู่นตัวนึงอ่ะ ยูเตอร์ดึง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 ตะข่ายนี่ขึ้น
เออเออเออพี่
โอ้ยปลาคอปลาคอ
ปลาดุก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  ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ไปเลยวะ
ไปแล้ว
ยัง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 
ติวเตอร์เห็นตัวมันไหมน่ะ
ถอยถอยถอย
อย่างนั้นน่ะ
แยง
ดึง
นะเห็นตัว
ก็ได้ปะ
เด้อดึงดึงดึง
มันไหมน่ะเห็นขีบมันไหมน่ะน่ะน่ะ
โอ้โหโอ้โหปลา
ดึงดึง
อะไรวะเนี่ยปลาสวายเหรอปลาอะไรวะ จับหางมาได้ไหมเนี่ย
โอ้กุ้งเพียบเลยว่ะ
จับได้จับดิ
จับจับได้จับหางมันโยนไป ระวังนะ จับแล้วยกขึ้นอย่าให้ขาไอไอตัวมันโดน
จับสองมือเลยลูก
โอ้ลูกปลาบึก
โอ้
จับโชว์สิอะได้แล้วเย
ยกขึ้น เอาออกจากอ้อกจากขา
ระวังระวังหัว
ดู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 
ตัวเอง
ดูดูดู
เออ
เออ
หันมาทางนี้ครับ
อยู่
โอ้
โอ้โห
โอ้โห ต่างกันกับคนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปวะ
โยนเข้ามาเลยโยนเข้ามา
ใส่ถังใส่ถังนู่น
เอาไปไว้ตรงนั้นเดิม
โยนเลย
โยนโยนโยน
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
โอ้ มันมันหนีไปแล้ว
โอ้ปลาดุกเลย
อยู่ปะล่ะ
ดูวะ อยู่ได้ข้าง
มุดแล้ว
มุดละมุดละ โอ้ย
ขึ้นเลยบ่ โอ้มันอยู่นี่อาจ
ยกเลย
นี่นี่นี่
นี่ปะนี้ปะนี้
นี่นี่นี่ นี่ยังไม่เข้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีแต่กุ้ง
ถอยถอย ถอยถอยให้เร็วที่สุด
โอ้
ถอยเร็วที่สุด
เอาดูผลงานครับโอ้ทีเดียวจบ
ปากกายออกหมดหรือว่า
เขาตองเหลือบ่เหลืออยู่เหลือบ่
เหลือเหลือเหลือ
ว่ามึงเนี้ยน่ะ
ถอยไปถอยไป คนไปไม่ได้ อู้
อ่าหัวเราะ
หัวเราะ อินเตอร์หัวเราะอาร์ต
รีบใจ
โอ้สลิด
อินเตอร์หัวเราะอาร์ต ยกขึ้นยกขึ้นออกมาแล้ว
เดี๋ยว พอกันพอกันสนับปล่อยเลย
โอ้
สนับปล่อยเลย เอาตอนนี้อย่างเดียว
โอ้ตอนนี้
ปลาหมอแล้วน่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่มาก
สลิด
มามามา
สลิดบางบัว
เร็วเร็วเร็ว
อย่าไปเข้าไปเตอร์อย่าเข้าไป
ใช้หลักกระมัง
เตอร์เตอร์เอาขึ้นไปก่อน
เอาไหน
เอาปลาไหมไหน
นี่ไงลูกปลาปลาปลา
ปลานู่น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 
ใต้คางมัน
ปลาเนี่ย
อ๋อ
เออ
นี่แหละนึ่งนะ
ปลาหมออ่ะปลาหมอตัวใหญ่ใหญ่
ปลาสลิด
เอาเอาเอาขึ้นมาใส่ถังเลย
โอ้โห
เออ
ว้าว
ไม่มีเงี้ยงหรอกจับเลยจับดี
ทีเดียวครับทีเดียวครับโอ้
จับหัวมันนะจับหัวจับหัว
ลากทีเดียว
โอ
ดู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 
้
เออเออเออ
อินเตอร์งง กระมังไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุง ถอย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 
ไปปะ
ลุกลุกลุกเลย
เดี๋ยวเราจะลงไปดูใกล้ๆ
ถอยนึง
วางเด้อ
ปลายังไม่อยู่ในกระชังน่ะ
ถอยถอยก่อนถอยก่อน ถอยหน่อยนึงถอยก่อนถอยนะ
ถอยถอย
เออถอยถอย
โอ้นั่นน่ะปลาคอหรือเปล่าอ่ะหรือปลาดุกอ่ะ ในกระชังน่ะ นั่นน่ะติงดุกดิกดุกดิกดุกดิกดิกเนี่ย โอ้อินเตอ
ว้ายลูกพี่
ร์
ว้าย
อะไรวะ
ไปแล้ว นั่นนั่นนั่นมุด
จับเร็ว
มุดมุดในยางเขียว
เตอเตอ
ซุ่มวะซุ่มวะ
เตอเตอเตอจับนี้ไป จับไปก่อนจับไปก่อนจับไปก่อนเออยกไว้ยกไว้
บัวบ่ฮู้ว่าสิจับปลากัน
โอ้
อินเตอร์อินเตอร์
ไม่ใช่ใต้ยางเขียวอะไรอ่ะ
อินเตอร์อย่าให้มันลงมันจะออกไปแล้วนะ
นัดนัดดูหลานไว้ก่อน
โอ้ไปแล้วพูดแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตรงนั้นตรงขาอย่างเงี้ย
ไปแล้วอาดไปพูดแล้ว
เฮ้ย
สองหลังแล้ว
ดึงขึ้นตรงนั้นน่ะดึงขึ้นเออ
ไปแล้ว
ลุกไง
แต่เดี๋ยวไงกุ๊บไปแล้วนะ
ลุกไปเลย โอ้ย ไปแล้ว
เนี่ยมาดูมาดูทางนี้มา
โอ้โอ้โอ้เอาละเอาละเอาละ
พี่ก็ดึงขึ้นมา ดึงดึงขึ้นมาอีกดึงขึ้นมาเดินขึ้นมาถอยหลังมา
อะไรวะ
เออนั่นแหละลูก
อะไรวะ
ถอยหลังมาเออ
ไม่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 ต้องเดี๋ยวมันจะตาย
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเอาหลักหลักปักก่อน
มันจะหลุดออกไปแล้วนะตรงนั้นน่ะ
มามามา เอาไปไปเลยครับ
กูแทบตาย
ดึงดึงดึงตีนดึงตีนมันขึ้นเออดึงตีนขึ้นไปเออ
กระดูกไม่ได้เลย กระดูกไปแล้วนู่นนู่น เฮ้ย
เอาลงบ่อไหนปะเนี่ย ง่ายไปบ่อผิดเหรอ
ช่างเลยเลย
อ๋อ
มาปา
มากระมังมา
ปลาปลา
กระมังมานัดนัด
ปลาปลา
ใส่หลักกระมังอยู่ไหน
โอ้โห
เอาใส่ถังก่อนก็ได้มั้ง
ปลาปลา
แต่เรื่องเดียวนี่
เอาใส่ถัง
ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวมันเต้นเดี๋ยวมันหลุดครับ ไป
โอ้โอ้ไอ
เราจะเข้าไปทำไม
กระโฮ
เอาโชว์สิโชว์
กระโฮนะครับ
ดิเตอร์
ลาบเหนียว
กระโฮ
ว้าวปลากระโฮก็มี
เอาใส่
ตัวเล็กไป
ให้อาร์ตเลือกกับลูกจะเอาปลาอะไร
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ตัวโนตัวเล็กปล่อย
ระวังมา
เอ่อตัวเล็กก็ปล่อย
ไปปล่อยไหนเนี่ยไอ้ไม่ไปปล่อยไหน
ปล่อยคืน
เทโพมันเหรอเนี่ย เห็นบ่
เราจะเอาแต่ตัวที่เอาไปทำกินเย็นนี้พอ
โอ้ได้เทโพไหมแถมไม่เดียว เฮ้ย
โอ้ยป่าอยู่อีกบ่อหนึ่งเท่าไหร่
บ่
พันกว่าสองพัน
เทโพน่ะตัวน่ะหูดำน่ะ ยูน
นะ
นั่นน่ะเทโพอ่ะตัวน่ะ
อืม
ตัวอาจับเมื่อกี้ ถ้าหูดำอ่ะเทโพเนี่ยเทโพเนี่ย
เอาตัวนี้ไหม
กระโห้นะครับ
อาร์ตเอาตัวนี้ไหม
รออีกปีหนึ่ง
ปล่อยไว้เนี่ย
อาร์ต
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหไปเลย
อาร์ตเอาตัวนี้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมอยากลองด้วยเอาผมลองด้วย
อาร์ต
มาเนี่ยมาเนี่ยเดิน
หน่อย
อาร์ตครับเอานี้ไหม
มาหานะ
จะลื่นนะ
เอาเอา
ไม่เลื่อนอ่ะอ่ะเดินมาดีๆ
เอาเอา
เดินมา เดินมา
ฟิวเจอร์หลบ
เออ เออ
อืม
พอไม่ต้องลงไปพอ
ตัวเล็กที่ปล่อยนะอัด
เดี๋ยวได้บินขึ้น
เออปล่อยปล่อยเลย
อันไงเห็นไหม
ตัวเล็กปล่อยอยู่แล้วเนี่ย
เออยืนอยู่นี่แหละ
นี่ตัวเล็กปล่อยอะไรไหม
เย็น
ตัวเล็กปล่อยครับ
เรียกปล่อยครับ
ตัวเล็กปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้
มันกระมันกระโดด
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเยอะแล้วเนี่ย
มันมันดิ้นมัน นี่ก็จะไปลงกระชังแล้วนะ
รอย
ไซส์ใหญ่เอา
อะไรครับ อะไรครับ <laughs> นอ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 นัดไปแล้วลงแล้ว
อันนี้ปล่อยเนาะ
ไม่ลงไม่ลง
เนี่ย
อ่ะปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ปล่อยนะ
ปล่อยเลยครับ
ปลาบึก
ว้าย
ตะเพียนไซส์ใหญ่แล้ว
มันดูมันตดด้วย
<laughs>
ปลามันตดด้วย
พาตด
ไม่ต้องปล่อยมันเอาไว้
อืม
ประกายออกหมดแล้วเนี่ย
ปลากายไม่ที่เหลือเลย
ว้า
อินอินน้องอินไม่ลงลูก ห้ามปล่อยนะห้ามปล่อยนะดอก
มัน มันมันไหล
ดอกโคน
มันไหลไปเนี่ยมันหมดใต้ดินน่ะ แทกออกเลย ระวังเงี้ยงนะจับหัวจับหัวจับหัวไอ้จับหาง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น จับหางมัน จับหางเออ จับแน่น
จับแน่นสุดแล้วนะ
อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละมัน
จับมันจับไว้จับไว้
ปล่อยบ่อปลาเนี่ยอัด
ปล่อยไปก็หูปล่อยเพิ่งปล่อยปีนี้
ตอนนี้มันออกไม่ได้ติดหัว โอ้ปลาตะเพียนออกแล้ว
หลบที่หลบที่ โอ้เธอเอาเธอใส่ถังหน่อย
อู้
มือพี่แอนไม่ให้จับเลยเนี่ย
นี่ปล่อยเนาะปลาเนี่ยอัด
อินอินอยู่นิ่งๆลูก
เออกระโหกระโหไป
อุ้ยอุ้ยกระเด็นมานี่
เอานี่นี่หน้าซักไปหาเอายืนเอาที่นี่เอา
อืมดีด
เออจับยืน
กระโหกระโห
เอาไว้ไหมนี่ หรือปล่อย
เอาไปเลย มันเยอะแล้ว
ปลาเทพา
ขายเลย
เทพาเทโพ โอ้แต่มีน้ำนี่คือไปลงสระอยู่ นี่ แกงเยโพอร่อยนะพี่แอนเนี่ยนะ
อืม
ปลาเนี่ยนะ
โอ้ปลานิลไซส์กำลังดีเลย เนี่ย ไซส์กำลังดีเลยหลบ โอ้อยู่ต้องเอาใส่ใส่ถัง
ระวังเงี้ยงนะ เอามือล้วงปากมัน จับอ่ะเอามือล้วงไม่มีไม่มีฟันปลานิลไม่มีฟันเอามือล้วงปาก
ปลาอะไรร้อง
ระวังนะระวังนะ
โอ้ ปลาตะเพียนไม่มีเงี้ยง อ้าว
กระโหอีกแล้ว
ปลาตะเพียนมีเงี้ยงไหม
ไม่มี
อุ้ย ปลาเนี่ยคือว่าไดวะ
ว่าปลากายตั้งหลายไปเถอะ
ปลากายแม่งตัวเบลเลอร์เลย
มันมุดเนี่ยตอนเขามาชะลอมันมุดมันมุดใต้เพื่อนออกหมดเลย
เออมันหมด
ต้องลองมาอีกรอบนึงอ่ะถึงจะเจอมันอ่ะ
เอ้ย
ไม่กล้าจับอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กล้าจับได้ลงมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
อยู่กันเนี่ย
กินน้อยอยากลงต้ม
ได้แผลเลย
โทรหานาติ๊กดีกว่าปะ
ตัวนั้นจับจับหัวมันใส่ดิ
ได้แผลเลย
จับใส่ถังดิตัวนั้นอะ
โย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 
จับหัวอย่างนี้จับงี้
พี่เตอบอกไปกล้าจับ
จับจากคางมันขึ้นไป เออ
จับเลย
บีบปากมันไว้บีบเหยียกมันไว้
นี่ไงปลาเนี่ยปลา
เออ
เออ
ดึงอันนี้ดึงชาย